สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไส้กรอก linguini กันนะคะ ไส้กรอกมาเป็นไส้กรอกหมู คือที่โคลนะคะ แล้วก็มีพาสต้าสด linguini พาสต้าสดนะคะ โอเค แล้วเราจะใช้ วันนี้เราจะใช้พาร์มาซานชีสด้วย ไว้โรยหน้า เราจะมี cappers มันจะออกเค็มๆเปรี้ยวๆนะคะ แบบนี้ แล้วก็เราก็จะมี กระเทียม พริกสด มะนาวเราจะใช้ตรงผิวมันนะคะ ใบ ออริกาโน่ใบสด หอม อันนี้ก็เป็น cappers capsicum แบบยาว เกลือ ตั้งน้ำก่อน ตั้งน้ำแล้วก็คอยให้น้ำเดือดแล้วเราจะใส่เกลือลงไปนะคะ เราจะใช้แค่ผิวมัน แค่ Cappers สับสักหน่อย โอเค สิ่งสำคัญก็คือไส้กรอก ไส้กรอกเราจะเอาแค่ไส้มันนะคะ จะปั้นเป็นลูกมีทบอลก็ได้ ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวคอยให้น้ำเดือด เราจะใส่พาสต้าลงไปตอนนี้ หอมมากเลย เสร็จแล้วค่ะ เผ็ดนิดๆ เค็มหน่อยๆ เปรี้ยวนิดๆ จะใส่มะนาวเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะมาโรยด้วยพามาซานชีสกัน